Garnet เป็นหินประจำ root จักระนะคะ ที่มีคลื่นพลังงาน กระตุ้นปลุกไฟรัก Spice up เขาเรียกว่า sex เป็น sex drive นะคะสำหรับคู่รักที่มีความรู้สึกว่าอยากจะกระชับไฟรัก อยากจะปลุกไฟรักไฟปรารถนานะคะ เขาให้หาโกเมนเข้ามาช่วยในการส่งเสริมให้มีไฟจุดไฟรักไฟปรารถนาให้กับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จุด passion ให้กับตัวเราเอง แล้วก็ คือสำหรับใครที่ไม่มีคู่แต่อยากจะให้ตัวเราเองรู้สึกเหมือนแบบมีความเซ็กซี่นิดนึงอ่ะทำให้เราเป็นที่ที่เขาเรียกว่าอะไร notice อ่ะเป็นที่เป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะเอ่อเพราะว่าคือถ้าเราจะมีความรักเราก็ต้องเป็นที่แบบเขาเรียกมันให้มันรู้สึกเหมือนแบบ spice นิดนึงเนาะรู้สึกเผ็ดร้อนรู้สึกเหมือนมีเสน่ห์เย้ายวนนิดนึงนะคะ ก็ให้หาโกเมนเอามาเอามาใช้นะคะ แล้วก็ใครที่ความรักความสัมพันธ์รู้สึกเหมือนกับว่ามันน่าเบื่อมันมันไม่มันไม่เร้าใจแล้วอ่ะมันดูไม่มันดูชืดจืดชืดนะเออนึกนึกไม่ออกมันดูจืดชืดนะคะ ก็หาโกเมนเข้ามาใส่ไว้ในห้องนอน หรือว่าเอามาพกไว้กับตัวนะคะ จะช่วยโปรโมทความรักเรื่องแบบเขาเรียกว่า ignite passion ก็คือปลุกไฟรักไฟปรารถนาได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือถูกบันทึกไว้เลยว่าเป็นหินที่ช่วยในการบำบัดชีวิตคู่นะคะ ที่รู้สึกเหมือนกับแบบว่ามันมันมันจืดชืดมัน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 น่าเบื่อ แล้วก็มันอยากจะให้แบบ มีความ spice up มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นนะคะ อันนี้อันนี้คือเป็นอันดับหนึ่งที่เรานักหินบำบัดจะช่วยนำเข้ามาใช้ในการปลุกไฟรักไฟปรารถนานะคะของชีวิตคู่นะคะ ก็คือโกเมน แล้วก็ที่สำคัญคือ โกเมนเนี่ยช่วยเราเอ่อเขาเรียกว่า fight depression ก็คือต่อสู้ปรับออกอาการซึมเศร้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยู่ในความรักความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าซึมเศร้าแบบบางที เอ่อเขามันทำให้มันทำให้เป็นปัญหาของชีวิตคู่เหมือนกัน เวลาที่เรามีคู่ชีวิตหรือเรามีคนที่เรารักเนี่ยเป็นอาการซึมเศร้านะคะ ก็ลองมองหาโกเมนนะคะ เอามาไว้ในเอาไว้ใกล้ตัวหรือเอาไว้ในห้องนอนนะคะ อันนี้แนะนำให้ไว้ในห้องนอนนะคะ เอ่อก็จะช่วยได้นะคะโกเมนนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโกเมนนะคะคลื่นคลื่นหินที่มีคลื่นคล้ายๆกับโกเมนนะคะ ก็คือเอ่อ strawberry quartz นะคะ strawberry quartz มีคลื่น เขาเรียกว่าเป็น love vibration นะคะ ก็จะเหมือนกับโกเมนเลย แต่ว่าอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับสาวโสดนะคะ เหมาะกับสำหรับสาวโสดที่อยากจะตามหารักแท้ตามหา soulmate นะคะทำให้ตัวเองมีคลื่น เขาเรียกว่าเป็นคลื่นเอ่อเหมือนเราส่งสัญญาณคลื่นออกไปอ่ะเพื่อที่จะจูนหาคนที่มีคลื่นเช่นเดียวกับเราให้